สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็เป็นวันแม่นะคะ วันนี้ก็เลยจะไปเที่ยวไหน
เที่ยวแถวข้างหลังนี้นะคะ
ร้านอาหารนะคะ ร้านอาหารเปิดใหม่ พอดีว่าไป น้องทัพทิมไปเห็นในเน็ตมานะคะ เห็นเขาร้านเขาแบบสวยมากแบบ ทันสมัยมากเลยในเนี้ย แบบมันสวยเนาะมันแปลกดีก็เลยอยากจะมาเที่ยวดูนะคะ
ก็ยังไม่เคยมานะคะ เขาเปิดใหม่ได้ประมาณ 2-3 เดือนเนาะ
เหรอน่าจะ2-3 เดือนแล้วมั้ง
เดี๋ยวเราก็จะรอไปชมกันเลยนะคะ เสียงรถดังไปหน่อยก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ
ค่ะ
ตามไปดูกันเลยค่ะ
นี่นะคะ ถึงหน้าร้านแล้วนะคะ ที่นี่เขาเรียกว่าป่ายางเนาะ
ว่านสวน
บ้านสนเหรอ
เข้าตรงนี้ใช่ปะ
ร้านอาหารโอ พินเวอร์
พอดีตามร้านอาหารปกติก็เขาก็จะมีเสียงเพลงนะคะ เขาก็จะเปิดเพลงนะคะ เปิดเพลงเสียงมันดังนะคะ เสียงมันเข้าในคลิปนะคะ หนูก็เลยต้องปิดเสียงแล้วฟักเสียงเอานะคะ ที่ เสียงเพลงมันไม่เข้าหนูก็จะไม่พักเสียงนะคะ เดี๋ยวกลัวติดลิขสิทธิ์นะคะ ก็ต้องขออภัยพี่ๆทุกคนด้วยนะคะ วิวสวยมากเลย ร้านอาหารวิวสวยมากเลยนะคะ มีมุมถ่ายรูปเยอะมากเลยค่ะ ใครอยากมาก็มาได้นะคะ อยู่แถวแม่สายเองนะคะอยู่แถวป่ายางซอย1นะคะ
สวยมากเลยนะคะ
ใครอยู่แถวแม่สายก็อย่าลืมมาเที่ยวร้านนี้กันบ้างนะคะ วิวสวยมากนะคะ พากันมาถ่ายรูปเยอะๆเลยค่ะ
ใส่รองเท้าขึ้นไปเหรอ ต้มแซ่บกระดูกหมูอ่อน1ถ้วย แล้วก็ ประเภททอด
อันนี้ไหมไก่
ปีกไก่ทอดนะคะ แล้วก็อะไรอีก ผัดผักบล็อกโคลี่ กุ้ง อันนี้ก็ได้ อันนี้ผัด อันนี้นะคะบล็อกโคลี่ แล้วก็ข้าวสวย2จานนะคะ เอาค่ะ
น้ำเปล่า
ค่ะ น้ำเปล่า ขวด2ขวด2ขวดเล็ก2ขวดก็ได้ค่ะ ดูนะคะ บรรยากาศร้าน ดูมีทางขึ้นสวรรค์ด้วยไหม เดี๋ยวไปขึ้นสวรรค์ด้วยกัน
<laughs> เดี๋ยวตกไปปุ้งเลย <laughs> เราไปจุดกันเลยค่ะ
ดูนะคะ วิวสวยมากเลยนะคะ
มุมถ่ายรูปเยอะมากเลยนะคะทุกคน
โอ้สวย ถ้าวันแห่งความรักนี่น่าจะ เข้ากับบรรยากาศดีนะ แต่เราไม่มีแฟนอะ
ใครมีแฟนก็พาแฟนมาเลยเนอะ
ดูอะไรดูอะไร เราได้มาอยู่สูงที่สุด นะคะฝั่งทางนู้นก็เป็นหนองปลานะคะกำลังมาเปิดใหม่
เออที่นู่นเขาไปตกปลา
ใช่ โอ้สวยว่ะ
บรรยากาศดีดี
พอดีเราชอบบรรยากาศร้านนี้นะคะห้าตกปลาถ้าใครชอบตกปลาก็คือน่าจะสนุกอยู่ร้านนู้นแต่ว่า คือหนูไม่อยากทรมานสัตว์นะคะ
เหรอ
เราเป็นผู้ดีไง
มดเลยค่ะเลยยุงเลยค่ะเลย
อันนั้นเขาทำร้ายเราก่อน ไม่เราไม่อยากมีบาปไง เราก็เลยไม่อยากทรมานสัตว์ ไหน
แมงกอกแมงกอก ภาษาไทยเขาเรียกแมงอะไรก็ไม่รู้ภาษาไทยเขาเรียกว่าแมงกอกนะ
แมงกอกเหมือนกันอยู่มั่งเรียกอะไรไม่รู้
ข้างบนนี่มีแค่ที่เดียวนะคะ โชคดีมากเลยที่ได้มานั่งบนสุดนะคะ
ก็ลาลามาไงเขาเลยต้อนรับให้มาอยู่สูงๆอ่ะ
นี่
<laughs> ไปอยู่สูงที่สุด
สวยสวย
คนหรือวิว
เดี๋ยวสิ
เย็นอยู่นะอยู่สูงแบบนี้เย็นมากเลยนะคะ
โอ้ดูสิเอ้ยกระบอกไม้ไฟได้ยังไม่ตายเลยยังมียอดอยู่เลยดู
ดู ต้นไม้ไฟ
อกไฟอยู่เลยนะคะ
ดูนะคะยังมีไฟอยู่อะ
มีดอกตะวันด้วย
ดอกทานตะวัน ถ่ายมาหมดแล้วเมื่อกี้ มีควายมีกวางด้วยนะ ตื่นเต้นไหมวันนี้ไม่ได้ออกบ้านมานานนาน
ตื่นเต้นสิคะ
แต่วันนี้จะเป็นวันแม่แต่ก็ไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเศรษฐกิจมันก็แย่อยู่แล้ว โควิดซ้ำเติมอีกโควิดรอบ3อีกตายทั้งประเทศ
ลูกค้าเยอะเนาะ มีหลายโต๊ะเลยอ่ะ
อันนี้ถือว่าไม่เยอะนะถ้าเยอะนี่ไม่เหลือที่นั่งเลย
อืม
ตอนเย็นนั่นน่าจะบรรยากาศดีเนาะดูนะตัวเนี้ยตัวที่สีชมพูนั่นน่ะ
สวยเนาะ
ถ้าตอนเย็นนี่โอ้ยน่าจะบรรยากาศดีมากเลย ไก่ทอด อันนี้ผัดใส่กุ้งไม่ใช่เหรอคะ
อ๋อเมื่อกี้บอกว่าใส่กุ้งเหรอคะ
ค่ะ
เดี๋ยวหนูไปเปลี่ยนให้ค่ะ ขอโทษด้วยนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ
มาแล้วนะคะกับข้าวมาอย่างหนึ่ง เรารออีกนะคะ
มีแค่ไก่ทอด ยังมีแค่ไก่ทอดนะคะ
ยังมีแค่ไก่ทอดเดี๋ยวต้องรอก่อนแล้วค่อยกินเหรอ เดี๋ยว
รอก่อนสิ
รอเร็วอาหารมันเย็นนะ
เด็กเสิร์ฟที่นี่สวยนะคะสาวสวยๆ
ชอบผู้หญิงเหรอ
แม่ไม่รู้สินะ
<laughs> ทำไมต้องว่าสวยเลยชอบเหรอ
ชมนิดชมหน่อยไม่ได้เหรอ
ทำไมต้องชมผู้หญิงเหมือนกันอ่ะ
ใจชมผู้ชายเหรอ
ใช่
วู้ ผู้หญิงเนี่ยสวย ใครเปรียบเทียบไม่ได้ <laughs>
นี่นะคะน้ำดื่มก็จะเป็นชื่อของทางร้านเลยนะคะ
ใช่เขาสั่งผลิตเอาเลยนะคะ เป็นชื่อของทางร้านสวยมากเลยนะคะทั้งขวด
บรรยากาศดีดี ต้มแซ่บ ต้มแซ่บนะคะแล้วก็บรอกโคลี
รับอะไรเพิ่มไหมคะ ยังค่ะ รีบนะคะ
ค่ะ อย่างนี้ได้มั้งน่ากินน่ากิน
มาจ้า กินข้าวยั่วๆจ้า
กินแต่ข้าวใช่ไหม
บรอกโคลีก่อน
ไหนไหน เห็นกุ้งเด้อ เห็นกุ้งเห็นเหมือนเห็นพระเอกเลย
พระเอกที่ไหน
พระเอกในโต๊ะเนี่ยพระเอกบนโต๊ะ
มาจ้า อืม อร่อยเนาะ อร่อยอ่ะ
น้องไก่ทอดนะคะ
กุ้งยั่วๆจ้า อือหืออร่อยจังเลย คนเนี่ย
ต้มแซ่บนะคะ เอาบรอกโคลีเอาทิ้งได้ไหม นี่นะคะ
ทำไมมันตกนะ
ต้มแซ่บกะลูกอ่อนนะคะ
ไก่จ้า ไก่ทอด ปีกไก่เหรออะไรไก่นะเนี่ย หอมหอม
ปีกไก่แล้วแหละ ต้มแซ่บใช้ได้อร่อยทุกอย่าง
อือหือ อร่อยมากเลยนะคะ
ก็ตอนที่กินข้าวอยู่นี้ก็จะขอผักช่องน้องเนยแม่สายด้วยนะคะอย่าลืมไปกดติดตามให้หนูด้วยนะคะ
ที่นี่เขาเรียกลามิงนาเหรอ
แล้ว เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวที่ไหนต่อนะคะก็รอชมในช่องของน้องเนยแม่สายได้นะคะ
อร่อยมากเลยนะคะ
แล้วก็ติดตามให้น้องทัพทีมด้วยใช่ไหม
ค่ะ เข้ามาแล้วกดติดตามด้วยนะคะ ใจเจอกับหนูทุกวัน
ใครกดติดตามแล้วกินไก่ทอด
<laughs> เดี๋ยวป้อนข้าวหนึ่งมื้อนะ <laughs>
ชอบต้มแซ่บอ่ะ
อร่อยไหม
มันแซ่บเวอร์เลยอ่ะ
เขาไม่เอาจานเล็กมาให้เนาะเนี่ย
อย่างนี้ก็ได้อะ
อืม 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 คนจ๋า ต้องแซ่บกระดูกอ่อนนะคะ
ต้มแซ่บ
อือหือ ร้อนอ่ะ ร้อนมากเลยนะคะ
บรอกโคลี่ ชอบต้มแซ่บมากเลยนะคะ เขาให้กระดูกอ่อนมันเยอะมาก
บรอกโคลี กับข้าวที่นี่อร่อยมากเลยนะคะใครอยู่แม่สายอย่าลืมมาร้านนี้นะคะ
ไก่ชิ้นโตๆ
กระดูกอ่อน อร่อยมากเลยนะคะ ใจกัน ไก่นะคะ
เดี๋ยวเราเห็นพระเอกอีกแล้ว
พระเอกกุ้งนะคะ
กุ้งสดนะคะ แต่หนูก็สดเหมือนกัน
เหรอ
เรามาเป็นคู่กัน กุ้งสดที่ไหนกุ้งผัด
ลมแรงนะคะ ลมพัดขนหง ไม่รู้นะคะ เรียบผิดเรียบถูก
ปลายางอ่ะ
ไปยัง
ปลายางซอยหนึ่งเขาเรียกที่นี่เรียกปลายางซอยหนึ่ง
เหรอ
ที่เห็นเขาลงในแม่สายมันเขาว่าเป็นปลายางซอยหนึ่ง หมู
นะจ้า
เดี๋ยวถ้ากินข้าวเสร็จแล้วก็จะ ไปเที่ยวรูข้างล่างไปถ่ายรูปนะคะ แล้วก็ ชมต่อไปนะคะ น้ำมันเหมือนต้มยำเลยอะ
ก็ต้มยำกระดูกหมูไง
เขาเรียกต้มแซ่บแล้ว
เหรอ
มันไม่เข้ากันมั้งต้มยำกับลูกหมูเขาเลยเปลี่ยนชื่อว่าต้มแซ่บ แต่เครื่องปรุงมันเหมือนต้มยำเนาะ
อืม นี่นะคะทุกคนที่มุมถ่ายรูปนะคะ นี่นะคะนู่นมีสวรรค์ด้วย นู่นดู มีต้นข้าวด้วยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะขอตัวลงไปถ่ายรูปก่อนนะคะ เพราะวิวสวยมาก เน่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  นี่นะคะวิวสวยสวย มีคนเริ่มมาแล้วนะคะ ลูกค้าเยอะแล้วนะคะ นู่นนะคะ ตรงนู้นมีร้านอาหารอีกหนึ่งนะคะ ตรงนี้ก็เขาปิดไปแล้วนะคะ แล้วก็สวยมาก ลูกค้าเริ่มทยอยมาแล้วนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้แดดร้อนก็เลยไม่มีลูกค้านะคะ นี่นะจ๊ะทุกคน มีป้าย มีหนังสือสวยมากนะ เดี๋ยวตามไปก่อนเลย สวยสวยนะคะ ตามใจวัยรุ่นเลยนะคะ มุมถ่ายรูปเยอะมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินรอบๆให้ดูนะคะ มีหนองเล็กๆต้นข้าวนะคะ โอ้ยออกผลด้วยอ่ะ มีแค่ต้นเดียวนะคะทุกคน มีผลด้วย อันนี้ข้าว ดู ต้นอันนี้ดอกบัวนะทุกคน ดูมีดอกด้วยอ่ะหนองเล็กๆเองอ่ะ นี่นะคะ ที่ถ่ายรูปสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ ใครอยู่แม่สายก็อย่าลืมมาเที่ยวแถวนี้นะคะ วิวสวยมากเลยนะคะ นี่นะคะ มีมุมถ่ายรูปหลายหลายมุมเลยนะคะ แบบสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ นี่นะจ๊ะ เป็นดอกไม้เต็มหมดเลยก็
นะ
อะไรนะ นี่ให้พี่เนยนั่งโชว์หน่อย นั่งโชว์หน่อย
นี่นะคะที่นั่งของฮองเฮา
สวยมากเลย นอนโชว์หน่อยสิ <laughs> นี่นะคะ ทุกคนเหมือนจริงมากเลย แต่ลูกตาไม่เหมือนอะ นี่ข้างล่างมีพระพิฆเนศ
โอ้
มีเตา
เฮ้ย
อะไรอะเนี่ย อันนี้คืออะไรอะ
นี่ไม่รู้
ไม่รู้มีช้างด้วยนะคะ
อันนี้เขาไม่รู้จักเป็นพระพิฆเนศมั้งทำไมมาไว้ที่ต่ำๆแบบเนี้ย ไปขึ้นสวรรค์
อ๋อจะไปขึ้นสวรรค์เหรอ
ใกล้ๆถ่ายมาดิมีหัวใจ
เหรอ
โอ้สวยมาก
นี่นะคะ สวยไม่สวยทุกคน วิวสวยนะคะ เอาสรุปไหม อะไร นี่นะคะ เด็กๆนั่งชิงช้า นี่
ไม่ อ่านดูสิป้ายนี้เหมาะกับฉันไหม
อะไรอะ
ความสวยอยู่ที่เกาเหลา
เหรอ
เกาหลี
นี่นะคะน่ารักมากเลย นิ่มจิ้มซ้ำ
ไล่เวลาขึ้นสวรรค์นะคะ
<laughs> ดูพี่เนยขึ้นไปอยู่สูงๆแล้วเนี่ย
เฮ้ยดอกไม้สวย ก่อนที่จะขึ้นสวรรค์ฉันชมดอกไม้แป๊บหนึ่ง
หลอกทานตะวัน
มาแล้ว
เพิ่งจะออกดอกเองนะคะ
ไปสวรรค์แล้วนะ
ไปเลย
บ๊ายบาย
<laughs> เดี๋ยวลงตกไปทางนู้นเนอะ
เป็นคนเสีย
เนี่ยขึ้นไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย
สูงมากเลยอ่ะ
<laughs> ลงมาแล้วนะคะดูไม่กล้า
โอ้ ถ่ายรูปให้ฉันหน่อยสิ
เดินไปหาพี่เนยกันแล้วนะคะ <laughs> อยู่สองคนได้ไหมอ่ะ
อืม มันไม่เท่เดี๋ยวเราก็อยู่ตั้งแต่เมื่อท้ายขึ้นมา
โอ้ยทางนี้ไม่มีที่ลงนะคะ โอ้เสียวมากเลยลงไปข้างล่าง ดูบรรยากาศดีดีนะคะทุกคน นู่นอันนี้ก็คือร้านอาหาร หมอปลาบ้างนะคะ มีคนตกปลาด้วย บรรยากาศดีดี นี่นะคะเห็นได้ทั้งร้านเลยนะคะที่พวกหนูไปนั่งเมื่อกี้คือข้างบนสุดตรงนี้นะคะ มันตกแล้วอะ นี่นะคะ วิวสวย ตรงนั้นคือที่อะไรอะที่อยู่มีคนอยู่บ้าง
ที่พักพนักงานหรือเปล่า
น่าจะ
เฮ้ย
นี่นะคะทุกคนขึ้นมาอยู่ข้างบนสุดวิวสวยสวย
โดฝนก็กำลังจะตกฟ้ามืดเลย
ดูพี่เนย <laughs> นั่งอยู่
ตอนนี้หน้ายางหมดแล้วไม่กล้าลง
อันชันอะ ลงไปแล้วนะคะเพราะมันชันมากเลยนะคะฝนเริ่มตกแล้วไปเที่ยวที่ไหนฝนตกตลอดเลยจ้า
ดูนะคะทางขึ้นสวรรค์ เอาลงมาโลกมนุษย์แล้วเหรอ
สวรรค์ฝนตก
สวรรค์มาทางลงมาโลกมนุษย์แล้วไป นี่นะคะหลอกทานตะวันสวยมากเลยนะคะ อันนั้นทำไมมันหักเบี้ยวแบบนั้นอะ ดูมีดินนิดหน่อยแต่ก็ปลูกดอกบัวได้ มีดอกบัวต้นเล็กๆด้วยนะคะ
นี่นะคะทุกคนฝนกำลังตกกลับไม่ได้แล้วนะคะเดี๋ยวต้องรอสักพักหนึ่งนะคะ พี่เนยจ๋า
ว่า
ว่าฝนตกแล้วกลับบ้านไม่ได้แล้วอ่ะ ต้องรอให้ฝนหยุดก่อนนะคะ
ตอนนี้ก็จะกลับแล้วนะคะ เมื่อกี้เจ้าของอันเด็กเสิร์ฟเขามาบอกว่าให้ไปเอาเสื้อนะคะ เขาแถมเสื้อให้นะคะ
เสื้อหนึ่งตัวนะคะ
ก็หมดไปแค่300กว่าเองนะคะทำไมต้องแถมเสื้อก็ไม่รู้หรือว่าเรามาโปรโมทร้านให้หรือเปล่านะคะ พี่คะเมื่อกี้ไอ้เมาเสื้อใช่ไหมคะ
เอาเสื้อเหรอคะ พี่คะ เอาเสื้อให้น้องเขาหน่อยค่ะ
ฮะ ฮะ
เอาไซส์อะไร
เธอเอาไว้ละใส่แล้ว สีขาวดิ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบ
นะคะ สวยมากเลยค่ะ
ไส้อะไร
ไซส์ M
อ๋อไป ฝนก็ตกนะคะฝนก็กำลังตกดู ก็ตอนนี้ก็จะมาขอบอกลากันแค่นี้ก่อนนะคะ
ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้หนูสองคนแล้วก็ขอฝากช่องน้องเนยแม่สายด้วยนะคะก็อย่าลืมไปติดตามให้ด้วยนะคะ
ค่ะ เป็นกำลังใจให้หนูสองคนตลอดไปเลยนะคะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบายพบเจอกันในคลิปต่อไปนะคะในช่องของน้องเนยก็ได้นะคะไป
ค่ะ ตอนนี้ร้านนี้มีโปรโมชั่นนะคะ ใครมากินข้าวหรืออาหารร้านนี้ก็จะได้เสื้อฟรีไป1ตัวนะคะ อย่าลืมมากันเยอะๆนะคะ